โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้ผมจะมาใช้จอยมือเดียวนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับของแบรนด์ HANDJOY นะครับผมจะมาตั้งค่าปุ่มเล่นเกม ROV นะครับในส่วนของการใช้งานนะหลายคนก็อาจจะเล่นในส่วนของมือถือนะครับมันก็ถนัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมอยากจะใช้ปุ่มนะครับเข้ามาช่วยเนื่องจากว่าบางทีเหงื่อมือเราออกนะครับแล้วมันทัชแล้วมันไม่ค่อยโดนในส่วนของ skill นะครับผมว่าใช้แบบหน้าจอจะโอเคกว่านะครับก็เลยลองกับตัวนี้ว่าสามารถใช้งานได้มากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นให้เราทำการ activate นะครับในกล่องมันจะมี ยู เอส บี ตัวนี้มานะครับซึ่งวิดีโอก่อนหน้านี้ผมก็ทำให้ดูแล้วแหละนะครับมาลองดูนะครับสำหรับสายที่เราจะมาต่อนะครับในส่วนของอุปกรณ์ ผมแนะนำให้ใช้สายชาร์จแบตของเครื่องมือถือของเรานะครับมันจะพอดีเลยนะครับในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับฝั่งหนึ่งนะครับให้เราไปต่อกับอะแดปเตอร์เครื่องชาร์จแบตของเรานะมือถือเรานะหรือนำต่อกับ ยู เอส บี คอมของเราก็ได้นะครับหากใครเปิดคอมไว้นะครับโอเคในส่วนนี้นะครับให้เราไปที่ตัวแอปพลิเคชันจะเป็นแอปในส่วนของ HANDJOY นะครับหรือ GoPlay สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับก่อนอื่นเราก็กดเข้าไปในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับเปิดขึ้นมา จากนั้นนะครับให้เราทำการเชื่อมต่อจอยนะกับมือถือของเรานะครับเราก็เปิดบลูทูธปกติเลยนะครับเปิดขึ้นไป แล้วก็กดตรงปุ่มที่เป็นบลูทูธนะครับตรงนี้กดหนึ่งครั้งนะครับในส่วนของจอยมันจะกระพริบนะครับแล้วพอมันค้างแสดงว่ามันมีการเชื่อมต่อกับมือถือของเราแล้วนะครับแล้วก็กดไปต่อพอกดเสร็จแล้วแบบนี้นะครับสิ่งที่เห็นอยู่หน้าจอก็คือ ผมได้เลือกเกมเข้ามาแล้วนะครับหากใครยังไม่สามารถเลือกเกมได้นะครับก็ลองกดตรงนี้นะครับกดเข้าไปก็จะมีเกมให้เลือกนะเราก็ทำการเลือกเกมเข้าไปเลยนะครับกดที่ตัวเกมจากนั้นก็กดกากบาทออกตรงนี้นะครับผมจะเลือกในส่วนของเกม ROV เข้ามานะครับกดที่ตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนหา ROV นะครับโอเคเจอแล้วก็กดเพื่อเลือกเข้ามานะครับพอเข้ามาเสร็จแล้วเราก็ประกอบในส่วนของจอยเข้ากับมือถือของเราก่อนนะครับโอเคพอเราต่อเข้าแบบนี้แล้วนะครับเราก็กดเปิดเกมที่เราจะเล่นนะกดเปิดเข้าไปนะมันก็จะเด้งมาที่หน้าให้เราเปิด ยู เอส บี แก้ไขจุดบกพร่องนะครับแล้วก็กดตามไปเลยนะครับกดไปเลยก็จะเด้งมาที่โหมดนักพัฒนานะครับตรงนี้ลองกดอีกรอบหนึ่งนะครับกดผ่านไปอีกนะครับเขาก็จะให้เราไปเปิดโหมดนักพัฒนานะครับก็จะกดไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับกดสี่ครั้งตรงนี้เมื่อเป็นโหมดนักพัฒนาแล้วนะครับให้เรากดกลับไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะหรือกดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับกดที่ตรงหัวข้างบนนะครับมันจะมีตัวหนังสือภาษาจีนอยู่นะกดเข้าไปมันก็จะเด้งกลับมาหน้าหน้านี้นะครับแล้วเราก็กดตามเข้าไปเลยนะครับกดมันก็จะเด้งไปที่โหมดนักพัฒนาของมือถือเรานะครับเราก็เลื่อนลงไปด้านล่างเราจะเห็นจุดการแก้ไขจุดบกพร่องนะครับตรงนี้ให้เราเปิดเปิดเสร็จแล้วก็รอนิดนึงนะครับแล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะหากใครใช้ Xiaomi นะครับมือถือแบรนด์เดียวกับผมสามารถทำตามผมได้เลยนะครับกดเปิดเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วผมก็จะทำการ connect ในส่วนของ ยู เอส บี นะครับเข้าไปให้เรากดการโอนไฟล์ก็จะมีตัวหนังสือชุดนี้ขึ้นมานะครับให้เรากดตกลงพอกดตกลงเสร็จนะครับก็จะมีการ activate เสร็จเรียบร้อยนะครับแบบนี้เราก็สามารถถอด ยู เอส บี ออกได้ครับโอเคนะครับเมื่อเราเลือกตัวอะไรเสร็จนะครับมันจะมีไอคอนอยู่มุม บนซ้ายนะตรงนี้ให้เรากดเข้าไปครับพอกดเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับเราต้องการจะ add ในส่วนของปุ่มต่างๆให้เล่นกับเกมได้นะครับให้เรากดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วกดตัวหนังสือฝั่งนี้นะครับกดเข้าไปมันก็จะ add ในส่วนของการตั้งค่าขึ้นมาให้บรรทัดหนึ่งนะครับให้เรากดที่รูปประแจนะครับกดเข้าไปนะครับมันก็จะมีปุ่มแบบนี้มาให้นะครับเราก็โยกที่อนาล็อกของตัวจอยได้เลยนะโยกปุ๊บนะครับอนาล็อกของเรามันก็จะมาตรงนี้นะครับเราสามารถขยายได้โดยการแตะที่ปุ่มนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดที่มุมขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาสองนิ้วนะครับหัวแม่มือไปวางทับปุ่มแล้วก็ขยายออกมานะครับเนี่ยนะก็ขยายออกมาแบบนี้ครับพอขยายเสร็จเราก็ไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับจากนั้นตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นพวก skill นะครับซึ่งผมว่ามันไม่ต้องใช้นะครับผมใช้แค่ปุ่มตัวนี้ก็พอหรือเราจะใช้ในการโจมตีก็ได้นะครับพอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะเราก็กดออกนะครับตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มากด นำไปใช้งานนะครับข้างล่าง นะครับพอมาถึงหน้านี้เราก็มาลอง test ดูว่าเราจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับกดเข้าไปที่โหมดห้านะครับหรือแคมป์ฝึกก็ได้นะครับเราไปทดสอบฮีโร่ก่อนก็ได้นะครับมาที่กิลกอดนะครับเราก็ไปทดสอบฮีโร่กดเข้าไปโอเคนะครับตอนนี้ในส่วนของตัวจอยนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับเราลองกดดูนะครับกดที่หน้าจอดูนะครับตัวเกมก็จะไม่หยุดนะครับก็ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยแหละนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูในส่วนของการฟาร์มนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันการเข้าทำหรือการปะทะคู่ต่อสู้นะก็ใช้จอยก็ถือว่าสะดวกอยู่นะครับผมจะตั้งปุ่มอีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่ม warp นะครับแล้วก็มากดที่ไอคอนเหมือนเดิมแล้วก็กดที่รูปประแจนะครับเหมือนเดิมจากนั้นผมก็จะลาก แอล สอง นะ แอล สอง ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับลากมาวางไว้ที่ปุ่ม warp นะครับกลับบ้านจากนั้นกด X แล้วก็กดทำการ save เพื่อจะเล่นนะครับโอเคแล้วผมก็จะกลับบ้านครับ warp ตรงนี้เลยนะครับกดข้างบนก็จะประมาณนี้ครับปุ่มมันไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่าจอยมือเดียวมันมีแค่ไม่กี่ปุ่มนะครับก็ดูได้นะมันก็มีแค่ปุ่ม X ปุ่ม Analog แล้วก็ปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับเท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็เราใช้ skill นะครับเป็นฝั่งมือขวาทั้งหมดนะครับส่วนฝั่งมือซ้ายเราก็ใช้เป็นจอยแทนนะครับในการเคลื่อนที่นะแบบนี้นะครับผมก็จะสะดวกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับในส่วนของการบังคับโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับผมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ